อบวับน,วบนนี้นะคะจะมารีไอเพลงของวง S.F.N นะคะก็คือเพิ่งไปมาเลยวันนี้คือวันที่แล้วตอน,น,นแ,แรกก็คือเราไม่ได้มีแพลนด้วยนะเอออันนี้คือแบบเพื่อนเห็นเพื่อนบอกทายเธอกูอดใจไม่ไหวหรอกนะใช่คือเน,นี่ยคือตอนแรกก็คือ s f เน,นี่ยคือไม่รู้จักแต่ว่าไปรู้จักจากรายการคิงด d o m นะแล้วก็แบบอุย้ยวงนี้แต่วงนี้คอนเฟิร์มเซียว่าแบบทำนองคนคือแบบ ดีสูงยาวเขาดีเท้ากันแบบเพื่อแฟนกันอ้ในแบบอะจริงอ่ะอย่าระช้าไปพูดพี่ใหม่กันดีกว่าค่ะชื่อเพลงว่าเชียร์ดอกนะคะน่าจะน่าจะเศร้าป่ะอ่ากุ้งกันกันอาจจะไม่แหละเนื้อหาอาจจะเศร้าก็ได้แต่วันโอเคไม่ก็ง่ายเหมือนไทยเหมือนกันสิ แลว่าวงดีโกที่แบบหลอกคนจริง เลแบบินตรีี่มีาวามเซ็กซี่อะเพงดนตรีฮาเต้นไปนนะ่งนใช่ไหมใช่มีซับแ,แต่ไม่ได้อ่านซับเลยคุณชายโอ้หล bảo quân nhân chào rồi được chào mừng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  được ฉ eh? ัน <forcé> ร <Deus> ู <Works> ้ว่าติดหุ่นไว้ ก็เด็กก็เปิดกเปดเปิดดูนะโอแไม่ใช่หรือเปล่ามันเศร้าหน่อยมันไม่คิดใช่ใช่ป่ะเนื้อเนื้มมันแบบนี้แต่ว่าเวลาคอดูภาพรวมธรรมดามันก็จะรู้สึกแบบก็ผมไม่ได้เศร้ามากใช่ ไหลลินอะไเสักอย่างว่าน้ำตาที่แบบไหลออกมาเลยเราพอเห็นน้ำตาเธอแล้วตาฉันก็เลยสุดท้ายว่ะทำใจมันแตกแบบนั้นไม่ใช่ไก่เนี่ยแทบไม่ได้สนใจกับแปรเลยแบบจูบแบบว่าพีองอุ้ยคนนี้ดีอ่ะทำไมดีอ่ะทอนฮุกเออทอนฮุกคือดีโูหูหคหัวเราะหัวเราคิด เราไปนะทุกคนข้าวเสร็จไปโอ้ยคอมแต่ว่าเออทั้งหมดคือดีเทงถ้าเต้นไม่ต้องหนักมากอะไรมากแต่ก็แบบมีความเซ็กซี่นิดนึงแต่งตัวเรียบร้อยแต่ก็ดูเซ็กซี่ได้งงมากเออหุ่นแหละเออความแบบว่ารูปร่างเขาดีอะไรอย่างเงี้ยว่าไม่ได้นะคือดีทุกคนแต่ว่าจําชื่อไม่ได้แล้วคือแบบตอนดูคิงด้อมคือเหมือนจะจําได้เยอะอะไระพอเว้นท่วงก็จะแบบลือะไรอย่างเงี้ยอย่างเราเราคือ อาจจะเคยได้ยินเคยเห็นโลอุลบ้างเพราะว่ารอก็คือเรื่องที่เขาเล่นคือดังมากอะไรเงี้ยมันต้องผ่านมาหน้าทวินอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าฉันก็จะมีความฉันนี้ก็ได้แต่ว่าฉันอะถ้าถามที่ไหลมาเน้ะจะเจอโลอุนบ่อยกว่าแต่ว่าอันนี้คือหมายถึงว่าเออถ้าแบบนั้นฉันนี้น่ารักเลยเนี่ยคาริยองก็เหมือนเล่นเล่นหนังเลยมีเหมือนมีคนหนึ่งที่เล่นแต่จำชื่อไม่ได้คาริยองแล้วเราก็ไม่ได้ดูเรื่องที่ทุกคนเล่นด้วย ช่ไม่ได้ดูแต่ว่าเราดูได้ว่าอ๋อเขาไม่มีเพราะว่าเราเห็นนล้วเนาะเอออะไรมันจะต้องมีผ่านมาอย่างแน่นอนาะเรื่องที่เขาเล่นก็ดังดังใช่่ังเขาเล่นก็ดังก็ใครเี่ียมไม่ฟังนะคะก็อย่าลืมไปฟังไปปั่นวิวให้นุ่มๆเอสเอฟนาด้ได้นะคะใช่แค่แล้วนี้วันนี้เพิ่งปล่อยมานะไปช่วยไปปั่นด้วยอ่า อาล่ะค่ะวันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพุกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย